ในคลิปนี้นะครับผมทุกคนเราจะเล่น Minecraft กันนะครับแต่เป็น Minecraft SpeedRun นะครับผมซึ่ง SpeedRun ในครั้งนี้นะครับมันจะง่ายกว่าเดิมนะครับผมมันคือ Manhunt นะครับที่ให้เพื่อนล่าแล้วว่ามันจะง่ายกว่าเดิมแปลสั้นแค่นั้นแหละนะโอเคไปดูได้เลยนะครับผมจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะครับก็ไม่ค่อยสำเร็จแหละหรือว่าสำเร็จไปดูได้เลยปะทุกคนว่ามันจะง่ายกว่าเดิมยังไงปะ เอาละสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้อยู่ใน SpeedRun Bed Hunter อีกแล้วนะครับผมซึ่ง
Yeah
SpeedRun Bed Hunter ในครั้งนี้นะทุกคนนะคือมันจะง่ายกว่าเดิมนะครับผมผมก็คือไม่พูดมากแล้วกัน
ครับครับ เอาไป
ทำไมวะ
นะครับก็รอดูในคลิปเอาแล้วกันนะครับก็
เฮ้ยเต้
นะ
เฮ้ยมึง
ครับครับครับ
เฮ้ยเอาเลยมันไปแล้ววิ่งไป
เฮ้ยมึงรีบเหรอวะโอ้
ครับกำแพง
แล้ว
โดโอ้โดเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งไปแล้ว
เอาเรามาทำ
มึงรีบไปแล้วมึงรีบไปแล้ว
ตัดไม้พี่พี่ไปตัดไม้พี่ไปตัดไม้ไปตัดไม้
อะไรเนี่ย
ดุม
ได้ได้ได้
ตัดไม้
ดุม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 
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนเนี่ย ตัดไม้ตัวนี้ตัวนี้สวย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 
มีรังผึ้งด้วย
โอเคครับซึ่ง
ไอ้หลังพึ่งได้
เฮ้ยผมได้
มันจะง่ายกว่า
อะไรไม่รู้
ของแล้วผมได้ของแล้ว
ยังไงเหรอครับ ง่ายกว่าอย่างนี้ยังไงเหรอครับผมทุกคน
โอ้หลังพึ่งได้พึ่งว่ะ
เอา
ไปแล้ว
เป็นไรวะ
<laughs> เฮ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยดูมันอยู่นู่น
ไอ้บอสมันวิ่งติดตามมึงอ่ะเข็มทิศอ่ะ
มันอยู่นู่น
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคน
มันอยู่นู่น เอาแล้วเอาแล้วเอา
เฮ้ยติดตามแล้ว
โอเคโอเค
แล้วเอาแล้วจะตายแน่
ติดตามแล้ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ยมันได้เนื้อว่ะพี่
โอ้มันอัปเดตเรื่อยๆ
เฮ้ยผมเอ้ยผมเจอขนแกะขนแกะเดี๋ยวต้องเก็บก่อนเอาไประเบิดมังกร
ทำไมทำไมทำไมโอ้มีระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
มังกรด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจังหวะนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยเราเรา
อืม
ลองเก็บแทนมัน
เออพี่ไอ้เลยไอ้เลยเก็บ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 
เออ เออ
เก็บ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 
เก็บเก็บ
เออ
เก็บเก็บ
เออโอ้ยพี่พี่ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
เออ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เออ
ต้องการเนื้อผมต้องการเนื้อมาก
โอ้ โอ้ยอันตรายว่ะทุกคน
เวง
ชิบหายแล้วเครื่องหัวใจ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 
มันทำอะไร เฮ้ยฆ่ามันเลยพี่ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยมันจะได้จบเกมไม่ได้เราอยากให้มันชนะพี่ไม่ได้
ไอ้ว่ามึงตาย
โอ้โอ้โอ้
เลยเนี่ยไม่ได้เราต้องฆ่ามันให้ได้แล้วพี่นะเออเอาเลย
เดี๋ยวพี่ขอครับนี่ก่อนพี่ขอครับนี่ก่อน
โอ้โอ้
เอาเลยเลย
my god โอ้ my god ทุกคนผมต้องวิ่งหนีก่อนแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเมื่อกี้อาจจะเห็นเมื่อเมื่อกี้อาจจะเห็นโฮทองตกนะครับ
เลยครับเลยครับเลยครับ
พูด
ใช่ครับเราเล่นมาแล้วแล้วเราก็แพ้ไปแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
<laughs> แผล
คือแพ้ไปแล้วรอบนึงแต่กูเริ่มใหม่ได้
เรียนเลยครับเริ่มเลยครับ
เอาเหรอตายแล้วเอ้ยมันว่ายน้ำเหรอมันว่ายน้ำไปเลยเหรอ
แช่ไว้มันจะได้อัปเดต มันหนีเออ
เออ
อุ้ยโอ้โหอาหารจะหมดอาหารหมดแล้วเลือดเหลือครึ่งหัวใจแม่งยังกับเล่นวันอย่ากูนึกว่ากูเล่น
ไปเร็วพี่ไปเร็วไปเร็ว
ผมนึกว่าผมเล่น challenge ครึ่งหัวใจอยู่ตอนนี้
มีปลาป่าวะแถวนี้
มอน มอนอยู่ไหน
มีปลาป่าวะตอนแรกมันว่ายน้ำเอาบัฟโลมามาแล้วมันก็วิ่งมาทะเลทรายไปพี่มันอยู่สวรรณาแล้วตอนเนี้ยมันใช้เรือมานี่หว่านี่ไงผมเจอ
โอ้ยมันรู้ดี
เออ
เรือมัน
โอ้เจอเรือด้วยโอ้โหมันฉลาด
เออ ไอ้ เออเอามาแล้วเอาเรือมันมาแล้วพี่ผมเอาเรือมันมาแล้ว
ยอดเลยยอดเลย
ไหนวะ
สุดยอดอาหาร
มีกระต่ายวะ
ขุดหินขุดหินก่อน
อันนี้คือสุดยอดอาหาร speedrun นะผม
โอเคโอเคพี่ได้เลย
มันก็ตายเราอยู่ดีแหละเราสองคนทำ
เฮ้ยผมเจอโต๊ะคราฟมันว่ะผมเจอโต๊ะคราฟมัน
คนนักสืบเลยดีกว่า
เอ้ยนี่มันโคนันนี่ว่ะ
เออผมเจอโต๊ะคราฟมาแล้ว
เออ
โคไทม์
กินก่อนกินก่อนกินก่อนหาอะไรกินก่อนพี่ไม่งั้นเดี๋ยวเราตายตายตายก่อนนี่แย่เลยนะ
กินด้วยกินด้วย อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเจอผมมันเจอผม
เออ เออ เออ
มันเจอผมมันเจอผม
ถามจะตาย
เออ
ถามจงจะตาย
ไม่
เออโอ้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 
อ้า
my god โอ้ my god
โอ้ไม่นะ
ไปทำตายแล้วเพื่อน
โอ้ my god โอ้โอ้โอ้
ไม่
เติมปั๊มของไปทำแป๊บเดียว
โอ้โอเคได้พี่ได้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 เลย
อย่างนี้
ครั้งนี้เราจะเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่ามันก็เล่นยากอยู่ผมต้องไปหาว่ายวีซีให้เจอคือถ้าเกิดสมมติผมเจอว่ายวีซีเจอปุ๊บอะแล้วไอ้
เย้
golem อะมัน golem มันจะ drop อุปกรณ์เหล็กทุกอย่างและเหล็กเยอะมาก
ไปอยู่ไหนวะ โลมาอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมอนกูเจมอนแล้ว
เฮ้ย
เจอแล้วเหรอพี่เอาเลยเอาเลยฆ่ามัน
วิชาพี่พี่แป๊บ
เอาดิเข้ามาดิ
ฆ่ามัน
นึงแป๊บนึง
เข้ามาดิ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 ครับ
วิชาเพลงดาบสองมือ
พี่
โอ้โหเจ้าลูกศิษย์
ไอ้เฮ้ย
ผมกำลังไปผมกำลังไปพี่ผมกำลังไป
เออ
โอ้ยโอ้ย
เออ เออ
โอ้ยโอ้ยเอ้ยถามพี่ตายแล้วไม่
ไม่นะ
ไม่
มึงตายแน่พี่เฟรมมึงตายแน่พี่เฟรมผมมันต้องไปหาเหล็กผมว่าผมจะไม่เสียเวลาพี่เฟรมดีกว่าไปหาเหล็กเลย
ไอ้ตามมึงตายแล้ว อะไรครับอะไรครับมาดิตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
ทำให้กูตายดิ
ไม่ได้แล้วจังหวะนี้เราอยากให้มันชนะนะเว้ยพี่
เสียเวลา ผมว่าผมต้องหาหมู่บ้านนะหมู่บ้านหมู่บ้านอยู่ไหนอะ
เออผมโดนปลาผมโดนปลาผมโดนปลา
ดี
ปลาอะไรปักเป้าอะนะ
เอามาเป่ากัด
ไอ้เหี้ยกำเดใครก่อจริงวะ
โอ้ไม่นะไม่ผมโดนซอมบี้น้ำไล่ฟาดไล่ปลาอยู่เนี่ย
โอ้โห
พี่เฟรมรู้จักรู้จักคำว่ากำใดใครก่อวะ
โหดจัด
เฮ้ย
กำนั้นย่อมคือสนอง
ฟาร์มเหล็กไม่เห็นได้เลยเลยอ่ะโอ้ย
เฮ้ย อ้าวพี่เจอแล้วเหรอพี่เจอว่าที่
อะไร
เจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว
เจอฟาร์มเหล็กแล้วเหรออืมเยี่ยมเลยพี่อื มอย่างนี้เอง
golem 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 Datapack เนี่ยมันจะให้ของเยอะมากเราต้องฆ่า golem อย่างเดียว
เอื้อ
เอาไม่นะพี่เฟรมโดน
What the
creeper ระเบิดไปแล้ว
What the fuck ผมต้องฆ่า golem ก่อนอันดับแรกอะ
คือคือรู้ว่าอะไรรู้ว่าอะไรพี่ตี creeper อยู่เว้ยแล้ว
อะไรวะ
skeleton แม่งยิง creeper กันดิวะ
โอเคผมว่าผมต้องช่าง
ไม่เป็นไรพี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราต้องเริ่มใหม่
Oh my gosh มันยากเหลือเกินเกมนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันของได้ของอัปเกรดแล้ว
เย่
อยากจะหมู่บ้านอะหมู่บ้านอยู่ไหนอะ
ไม่นะมืดแล้วเหรอเนี่ย
หาหมู่บ้านก่อนนะทุกคนผมว่าเราต้องรีบจบเกมนี้แล้วเพราะว่าผมไม่อยากจะให้เวลาเรามันเสียเยอะมันจะได้เอาเวลาไป
อะไร enchant วะ ของทอง
นี่ไง
อัดคลิปอื่นก่อน
พี่เจอของทองเหรอ
ทองของทองนี่ทำอะไรได้อ่ะ
ผมไม่ ของทองเหรอ
ใส่ใส่ชุดได้
ใส่ได้เท่
ไม่ไปแต่มันมันได้จากอะไร
อืม
ๆอะไร
ได้จากไอ้น่าจะเป็นประตูไอ้เนี่ย
ของทองไง
ประตูที่ถูกซ่อมอ่ะต้องซ่อมอ่ะเออนั่นแหละ
Oh my god เออ ทำไมพี่พี่เจอของตกของผมชาติก่อนตกอยู่เหรอ
<laughs>
เจอของชาติก่อนด้วยวะ
ตามลายไปเรา
Baby I was so fool
ครับ ไปนะครับ วัวด้วยตรงนี้มีวัว
เฮ้ยเฮ้ยมันเจอของมันเจอของว่ะพี่มันเจอของผมกำลังมองมันอยู่พี่ผมกำลังมองมันอยู่นั่นไงมันเจอ
ไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่าไปไล่ล่าไปไล่ล่าไป
diamond แล้วนั่นน่ะ
ใช่เออเจอเร็วจังวะเค
เออมันขุดเหมืองอยู่ตอนเนี้ยมันขุดเหมืองอยู่
เกินไปเกินไป
แน
เฮ้ยเจอหมู่บ้าน
่ ใช่เหรอ
เฮ้ยดีเลยพี่ดีเลยตี iron golem พี่
อะไรครับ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 
ตามหาผมทำไมหรอ
ไม่แน่มันอาจจะอยู่พีระมิดก็ได้นะพี่นะเออไม่แน่เลยเนี่ย
โอ
ซอมบี้
้
อาจจะใช่อาจจะใช่เพราะ
เพียบเลย
โอ้ creeper creeper skele creeper skele ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ว่ามันอยู่ในทะเล ทรายอ่ะพี่
creeper ไม่เอา skele ไหนวะหายมันก็คืนเลย
ได้ขนมปังโคตรเยอะขุดไอ้นี่เฉยอะไอ้ฟางอะ
ใช่เหรอดีมากพี่เรามีข้าวแล้ว
เออ ไอ้ขนมปังยี่สิบสี่อันเลยต่ออันน่ะได้หกสิบสี่เลยอะ
โอ้โถ ทำไมพวกคุณเจอหมู่บ้านในคนที่มันควรจะเจอก็คือกูนะเว้ยเฮ้ยแบ่งหมู่บ้านบ้างดิคุณอะ
เฮ้ยนี่หมู่บ้านพี่ปะเนี่ยหมู่บ้านพี่เฟรมปะเนี่ยผมเจอเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยมามามาเราเราร่วมมือร่วมมือร่วมมือเราอะ
ทำไมทำไมเจอหมู่บ้านทุกคนเลยวะยกเว้นคุณเนี่ย
เฮ้ยไม่แน่นะเนี่ย เฮ้ยสุดยอดเลยเราเจอหมู่บ้านแล้ว
เออคนดูคนอิจฉา
เชี่ยเชี่ย
ไหนวะผมไม่เห็นผมไม่เห็นพี่เฟรมเลยอะอยู่ไหนอะพี่เฟรมอะ
ผมว่า
ไปที่หายแล้วน่าจะไม่ใช่พี่
ต้องวิ่งก่อนเรื่อยๆทุกคนอยากเจอหมู่บ้านปะ
น่าจะคนละหมู่บ้าน
เนี่ยผมก็อยู่หมู่บ้านเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยผมเจอ iron golem แล้วว่ะ
น่าจะคนละหมู่บ้าน อยู่พี่พี่จะข้าวอยู่
นี่นะโอ้ย
อะไรวะนั่นอะ
<laughs> ไม่นะตายแล้ว
ไปทำเป็นเซอร์บรูแล้วล่ะตอนนี้ตายแล้วเกิดใหม่แล้ว
โอ้ย
มันอยู่ไหนวะ
เออ
เอ้า ตายเหมือนกันเลย
What the เชี่ยอะไรเนี่ยพวกมึงเล่นอะไรกัน
ไม่นะ โอ้ย
คือเลือดเต็มหลอดไม่
ไม่จริงนะ
ไม่ไม่โยนทีจะตายเลย
ใช่พี่มันโยนทีเดียวหายเลยเว้ยเราต้องเดินไปทางโน้นอ่ะพี่เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางโน้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เดินตรงเดินตรงเดินตรงตามเข็มทิศอะ
อืม เดินตรงเพื่อที่จะหาไอมอนแต่ถ้าแต่ถ้าเราอยากได้เหล็กนะต้องเดินตรงไปทางทะเลทรายเว้ยเออ
อะไรไม่รู้อะไรครับ ใช่ใช่ตายเลย
แต่ถ้าเราเจอหมู่บ้านนะผมบอกเลยสบาย
มันอยู่แถวนี้แหละหมู่บ้านเนี่ย
เฉย
รอ ไหนลองลงไปดูดิพี่เอ้ยนี่ไงผมเจอหมู่บ้านแล้วเดินเดินมาทางขวาพี่ไม่แน่มันอาจจะเอาไปแล้วก็ได้นะเอ้ยมันได้เพื่อนอะไรก็ไม่รู้ว่ามันผสมอะไรก็ไม่รู้เว้ยพี่
ดึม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 
เย่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มีพี่ใจเย็น
โอ้ หมู่บ้านอยู่นะหมู่บ้าน
มันไม่พลาดเลย
หาหมู่บ้านอยู่หาหมู่บ้านอยู่เก๋แค่หมู่บ้านก็โง่หายากอย่างวะเนี่ยเนี่ย
อืมไม่มีเราเล่นพูดเฉยๆพูดเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไร
หมู่บ้านกูอยู่ไหนน่ะ
ไม่
อ้าวไม่นะพี่ตรงมาหาผมเลยผมมีไม้เยอะมาก
ไม่มีของอ่ะ
โอ้แย่เลย
เฮือ
เดี๋ยวกูไม่มีของกูไม่มี
ไม่มีของเลยเลยเหรอเอาแสดงว่าไอมอนเอาไปดิชัวร์เลย
ไม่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 พี่ไม่ได้ลงไปไม่ได้พี่ไม่ได้ไอ้ปลาไม้ไป
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปใหม่พี่เดี๋ยวค่อยไปใหม่โอ้เนี่ยผมเจอของพี่เต็มเลยเดี๋ยวพี่เฟรม <laughs> โอ้ยซอมบี้เยอะมากได้มาตึม
อ๋อ เฮ้ย ล่าสัตว์เออเนี่ยของพี่
โอ้โอ้ยอันตรายอันตรายโอ้โห monster เยอะมากเลยทุกคนเอาไงดีแล้วผมต้องเจอหมู่บ้านอันดับแรกอะหมู่บ้านไม่เจอเลยอะหาย
หมู่บ้านได้อะไรครับเจอหมู่บ้านได้อะไร
<laughs> ตายแน่ตายตายแน่ตายแน่ <laughs> เรามีของแล้วพี่เฟรมมาเลยผมมีผมมีเหล็กอยู่พี่มาเอากับผม
เออ เฮ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
เฮ้ยผมมีเพชรแล้วอ่ะจังหวะนี้เออ
แค
ผมมีเพ่ชรแล้วอ่า มาเลยมาเลยดับบูด้าดับบูด้า
เย่
เฮ้ยอะไรวะเพชรเอาจากไหนวะนั่นอะ
รัวรัวรัวโอ้ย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 ถามช่วยด้วย
<laughs> ตายแน่หวังอะไรวะ
ถามพี่ด้วย จะตายแล้ว
ไหนไหนไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหนอ่ะพี่พี่เอาเหล็กไปเอาเหล็กเหล็กเหล็กเออเอาเหล็กไปเลยเอ้ยพี่พี่ฝากฝากครับไอ
อุ้ย
ไอชุดเกราะกางเกงให้หน่อยพี่ผมยังไม่มีเลยผมยังไม่มี
ไปเอาไปเอาเนี่ยเนี่ยครับไปแล้วเนี่ยไปเอากัดกัดพี่
ผมกำลังโดนยิง
โอเค
ไปกัดพี่
อันตรายว่ะทุกคนคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือผมแบบต้องนิ่งเงียบเลยอะคือแบบบางทีแบบอยากจะพูด
เยอะมาก
entertain อยู่นะคนที่แม่ง entertain ได้ตอนนี้เล่น
เออ
speedrun แม่งเก่งมากเลย
เออ
เลยอะไรครับไปครับพัวพัวไปเลย
ไหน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 เอาชุดมาเอาชุดมาเร็ว
จริงจังจัด
โอ้ยอาหารอาหารอาหารเต็มมาก
ไปพี่ดาบได้ยังดาบได้ยัง
ดาบมีแล้วดาบมีแล้วพวกของอะไรพวกนี้มีแล้วขาดกางเกงพี่โอเคเรียบร้อยหมดแล้วหมดแล้วครบแล้วมาพี่ลุยเลยพี่ไปหามันกันดีกว่าจังหวะเนี้ย
โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค โอ้พอไอ้พึ่งพึ่ง
อ๋ออยู่นู่นเหรอ
ได้โล่ยังพี่ทำได้โล่ยังทำได้โล่ยัง
อ้าวเราเจอเออว่าเรายังไม่ดีโล่เลย
นี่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 โยนละโยนละเย
เยี่ยม้ไปพี่เราพร้อมแล้ว
โอ้ยบอลเกียนตาย พร้อมพร้อมที่จะฆ่า
<laughs> ไป
พร้อมอะพร้อมที่สุด
ลุยมันดีกว่าไปฝั่งนู้นเลยพี่ตรงไปเลยเข็มทิศมันบอกแล้วถ้ามันยังแบบว่าพอเราไปถึงจุดใช่ไหมพี่แล้วมันหมุนกลับนะแสดงว่ามันอยู่ใต้ดินเว้ย
ไป ยาวๆครับผม
อู้ตรงนั้นน่ะ
โอ้
เออ
นะ
คุณฆ่ามันที่
ดูก่อน
แน่นอนเราต้องฆ่ามัน
อะไรมอนอะไร
ผมว่าต้องไปดูตรงนี้ก่อน
มันมันว่ายน้ำอยู่เปล่าวะพี่ไม่แน่มันอาจจะว่ายน้ำอยู่ก็ได้นะเว้ยมันสร้างเรือไว้อะ
มันหนีมันหนีมันชอบหนี
เออ
อะไรอะไรหนีอะไร
เออมันมีเรือพี่มันมีเรือเดี๋ยวผมทำเรือดีกว่าว่ะ
บอส ชอบ เร็วเลย
ไม่ดีผมก็ตายดิครับเอ็มอยู่ทำไมล่ะ
นี่เลย
อะไรครับอะไรครับโดน แค่โดนลุมเอง
ไหนไหนพี่อยู่ไหนอะมาเร็วมาเร็ว
ไก่ได้แบนดิมันได้อะไรปะ
เราจะว่ายเราจะว่ายน้ำเลยเออว่ะ Enderman เออมันก็ต้องการนะเว้ยพี่
ไม่ไม่
Enderman อ่ะ
ไม่ต้องการ
เฮ้ยมันได้แล้วเหรอวะ
Datapack นี้ไม่ต้องการ Enderman
เฮ้ยเฮ้ยมันมันได้มันตักถังลาวามาพี่
ว่ามันจะไปนรกเหรอ
เออใช่มาเร็วมันจะไป
หายละ
ไปแล้วไปแล้ว
Piglin แล้วพี่เร็วอุ้ย
ไปเลยตีรัวตีรัวอะไรครับมอนไปแล้วเราไปหามอนนะครับไปหามอนนะครับ
เพชฌฆาตกำลังตามล่าคุณ
เออตายมอนมึงตายแน่ๆอะไร
พี่รู้จักคำหนึ่งปะจับให้ได้ดิถ้าแน่อะ
เอ้ยได้เลย
เอ้ย ตายเถอะ
กำลังไปหาเนี่ยกำลังไปหาเนี่ยใจเย็น
เออมา
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ดิอย่าเพิ่งสร้างนะประตูนรกอ่ะ <laughs>
กูไปเฮียกูจะกูพยายามสร้างอยู่แล้วกูสร้างไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยมันไปไกลขนาดไหนอะหูทะเลมันกว้างมากเลยนะเนี่ยพี่ดูดิ
ไปไกลมากเลยเนี่ย เออ
เออทะเลโคตรใหญ่เลยอ่ะมันไปไกลมากแน่เลยผมกำลัง ดูเข็มทิศเฮ้ยมันเจอเกาะว่ะพี่เจอเกาะเจอเกาะแล้วว่ะ
ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อย เฮ้ยเรายังไม่ขึ้นเกาะมันเลยเกาะไปแน่พี่ว่าโอ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ยไม่แน่นะพี่เราเราขุดเรือก่อนก็ได้เราขุดเรือก่อนเออเราเก็บเรือไว้ก่อนก็ได้
เออเราต้องลงเราต้องลงวะ
อืมมามามาลงลงลงเออไปเลยพี่ลุยตรงไปเลยเฮ้ยประตูว่ะพี่ประตูไหนดูดิมีของป่ะอ๋อแสดงว่ามันเอาไปแล้วเว้ยพี่เออมันเอาไปแล้วมันเอาไปบ้างแล้ว
พี่เดินเราลง เฮ้ยม่อนอะไรครับม่อน
อะไรตายอะไรครับ
ผมกำลังวิ่งไปผมกำลังวิ่งไป
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ยพี่ถึงแล้วว่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นป่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
มันได้มามันได้
เฮ้ย
เฮ
มา
โอ้โหมันมีม้า
้ย
เฮ้
เฮ้ยอ๋อมันสร้างประตูนรกอยู่พี่เมื่อกี้นั่นน่ะนั่นน่ะ
no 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 no
เราเจอประตูนรกมันว่ะพี่
เลยครับเลยครับบ้านทุบประตูนรกบ้าน
รู้เป็นไงวะไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยโหมันสร้างเสร็จแล้วด้วยพี่เราแค่หาฟินด้วยเอ้ยเราสบายแล้วอ่ะพี่
ปิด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 
เออปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเออ
เราทุกคนผมว่านะรอบนี้ผมว่ามันต้องทำได้เฮ้ยไอ้พวกนางโง
ยอ เออว่ะ
่
เอาบ้านเลย
เฮ้ยดูดิพี่เราเจอมาแล้วเราเจอมา
เออ
เฮ้ย
แล้ว
อะไรครับอะไรครับตาย
ตายแน่ตายแน่
โอ้โห เราเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เออบอกเลย
กูให้วางเลยเต็มที่
เออ เออเออ เออเออ
ตาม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 ข้ามั้นตามข้า
โอ
ได้เลยพี่ได้เลยได้เลย
ล่าดอก
ไปก็ได้วะไม่อยู่ละ
ยังไงสิ้นสุดของเกาะนี้มันก็คือน้ำพี่
เออใช่ มันลงน้ำไม่ได้นี่ม้ามันอ่ะ
อืม ใช่
โอ้ไงดีโอ้ไงดี
แต่ไม่แน่มันอาจจะขี่เรือหนีก็ได้นะเว้ยพี่ตอนเนี้ยมันอยู่เกาะข้างหน้าพี่มันอยู่เกาะข้างหน้าใช่ใช่พี่ตอนนี้มันไม่มีชุดอะไรเลยเว้ยมันไม่เจอหมู่บ้านเว้ยพี่
ได้ได้ ครับ
เอ้ย
เออใช่ใช่เอ้ยเจอแล้วมันเจอผมเจอผมเจอมาแล้วผมเจอมาแล้ว
ใช่ เอาบ้านเอาบ้าน
โอเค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 
เดี๋ยวผมฆ่าแมงมุมก่อน
ไปไหน ไปไหนของมัน
ฆ่าแมงมุมฆ่าแมงมุมฆ่าแมงมุมเอาเอาธนูก่อน
เฮ้ย เออเนี่ยฆ่า skeleton ด้วยเปิดได้เปิด drop เปิด
เออระเบิดโอ้โหระเบิดเอาละว่อนนะ
drop
อะไรทำ
<laughs> แกตายแน่
เปิด drop เปิด
no no no
เออ
drop โอ้ยฟาร์มมันเลยพวกกู
โอเคโอเค
เฮ้ ตายได้แต่ไม่ใช่วันนี้
เฮ้อเฮ้อ
อะไรครับอะไรครับ
เออไม่รอดแน่ยังไงแกก็ไม่รอด <laughs> ยังไงแกก็ต้องมีวันไม้หมดแล้วนะ <laughs>
ไอ้หมามัน หมามันอยู่ไหนทำ
ม้าเหรอม้าเออว่ะม้ามันอยู่ไหนวะนั่นดิ
เออ มันบอกมันเก็บใส่กระเป๋าได้
ฆ่าม้าตรงนี้ให้หมดเลยพี่เนี่ยม้าตรงเนี้ยมันอาจจะต้องมีสักตัวหนึ่งอ่ะ
เอ
เออ้
ย
เออเออเออ
ไม่ ไอ้ใจ ไม่
เออเออเออไม่รู้ฆ่าหมดเลยเฮ้ยตรงนู้นมีอีกว่ะ
ไปฆ่ามันทำไม เฮ้ยทำทำทำตรง
ตรงนู้นอีกเฮ้ยมายังเอ้ยมามามาแล้วมามาแล้ว
โดนไหม
มันมาแล้ว
ดุมดุม
อะไรครับ
ลง
ดุมดุม
อะไรครับ
มาแล้ว
ดุม
เฮ้ย
อ่ะ
ดุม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 
ไม่มีชุดไม่มีชุดอะไร
มันลง
ดุม
เลยดูดิเฮ้ยทำไมใกล้ยังเลยอะครับ
มาแล้วมาแล้วผมผมกำลังไล่ผมกำลังไล่อยู่
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god
ไม่รอดแน่
ตายตาย
เฮ้ยจะไปไหนเอ่ย
ทำทำรอรอทำปิ้วทำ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 
เอ้ยแน่นอนเอ้ยเอ้
ทำข้ามมัน
ย เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เลยครับ
บะหมี่บะหมี่
โอ้
ดูยิงยิงดูได้
โอ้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  my god โอ้
ตามแล้วทำแล้วยิงจะดูรออยู่
my god เหี้ยอะไรเนี่ยอยากไป
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
ตายตาย
ทำอะไรอ่ะ
อะไรอะไรทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้
เฮ้ยไม่แน่เราอาจจะทำเบ็ดตกปลาเหมือนมันก็ได้นะพี่นะ
เฮ้ยมันระเบิดระเบิดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยรอดเว้ยพี่ทำเบ็ดตกปลาเว้ยแล้วก็เกี่ยวมันลงมาเลย
เอ
เออนี่แหละ
อ ทำไงวะ
วิธีของเรา ลงมาลงมา
ไม่ลง
ลงมาโดนทิ่มแทงซะเถอะนะ
ลงกูจะถ้าลงกูจะเอาอะไรกิน
รอดักรอดักรอดักรอ แน่นี่แหละ
ลงมาเร็ว
เออหิวกระหาย
เฮ้ยเฮ้ยมันนั่งเรือว่ะพี่มันนั่งเรือว่ะเฮ้ยมันนั่งเรือเรือเรือเอ้า
เฮ้ยมันโดดลงมาแล้ว เอ้า
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะไรครับครับเราจะใช้อะไรแรงกดดันได้เฉย อะไรของม่อน
เฮ้ยเขาจะทำแบบผมไงพี่
เออโอ้
เขาจะทำแบบผมอ่ะผมผมต่อเรือได้อะพี่
รู้ให้รู้ให้เลย
อะไรเนี่ย
ผมทำเรือได้อะแต่เขาตกลงมาแล้วอะพี่
ไม่ไม่ไม่กูกูนั่นเลยกูกดชิปกดชิปกดชิปอยู่อยู่ด้วยไอ้เหี้ยอยู่นี่มันแหลกไว้แล้วมันแบบวูบไปเลย
เออไอ้ม่อนเหมือน
ก็รู้ว่าใครเทพแล้วนะตอนเนี้ยนะ
มาเดี๋ยวเรามาดูเรามาดู Datapack นี้ก่อนเลยดีกว่า
รู้ก็รู้เว้ย
Datapack นี้นะครับผมนี่นะ Datapack นี้อันดับแรกนะครับผมก็คืออ่าพี่พี่เป็น game mode survival ใช่ไหมลองขุดลองขุดทองดู
ใช่ อ่าขุดทองในเนี้ยเหรอ
โอ้โห
อู้
โอ้อ๋อมันจะไปเอาไอ้นี่นี่เองพี่เนี่ย
ก็ง่ายอยู่นะ
แล้วดูดูดู
เออ
อ๋อดีนะวางไม่ทัน
อันนี้อันนี้อันนี้ดูดูชื่อก่อนชื่อนี้ชื่ออะไรชื่อ piglin ใช่ไหม
อะไรวะ
อะไร
น่าจะผิดตัว
ทำไม
ไม่มันต้อง pig pig ซอมบี้ป่ะ pig ซอมบี้อ่ะเนี่ย pig ซอมบี้
ลองดูลองโอ้เบส
เนี่ยถ้าเกิดเป็นซอมบี้หมูอะซอมบี้หมูที่กลายเป็นเบสหมดเลย้
อ๋อ โอ
เอ
แต่เราแต่เขาก็ตายก่อน
ไอ้มาท่อมาท่อเข้าเข้าเข้า The End มาเข้า The End มา
โอ้โห
ไหนไหนไหน
ดูเล่นได้แล้วกันเลย
โอ้โห
โอ้โห
โคตรง่าย
เออ
แต่เขาก็ตายก่อนอยู่ดีนะ
มันยากอ่ะ
มันหาหมู่บ้านพี
ไม่มันหาหมู่บ้านไม่เจออ่ะเยอะ
ซี ไม่เจอ เฮ้ย
เออ
น้องก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนอันนี้คลิปนี้ให้ไปเรียนรู้ไงแบบว่าถ้าเกิดอยากเล่นอะไรก็ศึกษาดีๆ
หาไปดีกันอีกก็ได้
อ๋อ
ก่อนอันนี้คือผมศึกษามาแค่นี้ไงก็ก็ไม่คิดว่ามันจะมีขนาดนี้ด้วย
ถือว่าดีถือว่าดีเออถือว่า
แตกเลย
มันก็ง่ายสำหรับแบบมันเอื้อให้ไอ้ survivor เนาะ
เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่เออสนุกสนุก
แต่เซิร์ฟเวอร์โง่ไงเจอกันคลิปหน้าครับผมถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับไม่สำเร็จภารกิจนี้ต้องมีภารกิจหนึ่งที่สำเร็จแหละสักอันไปเจอกันทุกคน
อ่า
bye
ไบเคิลบู
สำหรับคนไหนนะครับผมที่ดูคลิปจนถึงตอนจบตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะสามารถไปกดติดตามผมได้ที่ ไอ จี สิบสอง ทีม สิบเก้า นะครับผมหรือว่า Facebook Fanpage สิบสอง time WeCCG นะครับผมแล้วเร็วๆนี้เราจะเปิด TikTok กันแล้วนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับอย่าลืมไปติดตามสองอันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ